โปรเจกต์เปิดตัวภาพยน์ฟอร์มยักษ์ร่วมทุนไทยญี่ปุ่นเรื่องฟินใช่ค่ะนี่ฮะก็เอาเงินมาสมทบทุนเรื่องเราช้านี้เพื่อเครื่องมือแพทย์ในภูมิภาคค่ะฝาความคิดถึงไปถึงคุณสุขวันด้วยคนเดียวเลยเหรอคะจำเหตุการณ์วันนั้นได้ม้จอยอยู่นี่อยู่ที่หนูดูเป็นส่วนเกินมากยได้ยังไงครับดูมากโตก็ไม่ได้มาวันชุกอีกอ่ะค่ะก็มาบรหาร อดเจอพี่ขวัญใช่ไหมคะไม่เอาเจอจอยไงออ๋เขาไม่ได้อยากเจอหนูเต่อยากเจอพี่ขวัญแต่ว่าเขาควงสายป่านมาด้วยแล้วยังไงกันเพราะว่าจะเล่นหนังใช่ไหมต้องถามพี่ยูด้วยเหตุการณ์เป็นยังไงเห็นแบบตอนแรกสายป่านดูแบบนิ่งๆใช่ไหมคะพี่ยูเซวไปเซวมาครี๊ดเลยใช่ไหมคือเขาเพิ่งเจอครั้งแรกค่ะเดี๋ยวจะไปแถลงข่าวตอนตอนบ่ายค่ะแล้วเป็นไงคะต่างฝ่ายต่างแก๊กไงก็เขินๆกันแหละเพิ่งเจอกันแล้วพี่ยูไปทํายังไงเข้าคะไม่ไม่ได้ทําอะไรไปดูภาพสิอ่อาไปดูเลยค่ะ

ไปอ่ะไปนดีเลวดีแล้วดีแล้วฮะยังไงยังไงยังไงผมสั่งตัดเลยคามรักคือความตัวสาดคือคือในเรื่องสาษาเราต้องให้แฟนลันมาโโตใช่ไหมะเออแล้วมันต้องเหมือนไปหาอย่างงี้นะฮะอ

นี่ฮะอันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องฟินใช่ไหมฮะใช่ค่ะเลิฟสุดกินฟินสุดค่อยใช่แล้วค่ะก็รในเรื่องสายป่าเขาต้องเป็นสายสาล้อโต๊ะนะคะเหมือนต้องเข้าไปปลื้มแบบว่าคือชีวิตจริงเขาก็ปลื้มจริง่ะมันก็เลยเขินเวลาเจอคนที่เราชอบเหมือนกันผมก็ไม่เคยเห็นสายป่าเขินขนาดนี้เมื่อวานเลยอู๋แทบจะลงไปดิ้นเลยอะโอเพราะคนเขาปลื้มอยู่แล้วค่ะดูนี่แต่น่ารักมากเลยนะะ๋ ดีนะที่หยุดทลายกำแพงเขาเลยเขาจะได้บอกว่าได้กรองคู่กันก็นิดนึงอะนะนี่ไงอ่ะแล้วขอบคุณนะทางมกอต่อด้วยนะครมาร่วมสมทบทุนโครงการของเราด้วยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อครอบครัวบันเทิงครับ